กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย ไอ้ ทนไม่ไหวแล้วเว้ย เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
รักโลภโกรธหลง ทะเลาะกันแม่งทุกวัน มันคือเรื่องธรรมดาวะเฮ้ย
เราไม่เจอกันนานนี่ไงพี่ วันนี้พี่มาร้องเพลงไงพี่ร้องเยอะปะผมก็ร้อง
ร้องขอให้ขอให้ร้อง ร้องตอนไหนร้อง ไปเรื่อยร้อง รู้แล้วรักอะไรไม่รู้
อ่าอย่างดียังจำชื่อหนังได้
ผมไอ้พี่เคยได้ยินเรื่องไอ้นี่ไหม ไอ้ที่แมวตายในหลอดกาแฟ
แมวตายในหลอดกาแฟ
เออผมเอ้ยผมตกใจ
หลอดหลอดกาแฟ
หลอดเนี่ยหลอดดูดกาแฟ
หลอดดูดน้ำ
ดูดกาแฟ
รู้แล้วเออคือบางทีมันก็มาดูดน้ำได้แต่มันเป็นหลอดอ่ะหลอดกาแฟก็ได้
ดูดน้ำก็ได้หลอดดูดน้ำก็ได้อันเดียวอันเดียวกันนั่นแหละ
อ่า ปกติธรรมดาใช่ปะล่ะ หลอดธรรมดาใช่ปะล่ะ
ใครทำหลอด
ไม่ใช่ธรรมดาแบบนั้นอ่าข้ามเรื่องนั้นไปอ่า แมวไปตายพี่
ผมเฮ้ยผมเห็นกับตานะพี่ ข้างบ้านโทรมาเล่าให้ฟังผมผมเดินทางไกล
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเรื่องแมวก่อนสิ
ไอ้นี่ซอยอะไรที่เรามา
ก็ นางนิวาส
นาค
นางนิวาส นางนิวาสสิบหก
นาคนิวาส
นางนิวาสสิบหกมันมีสองทางพี่อีกอันหนึ่งเข้ามาจากเลียบด่วน เข้ามาทางนี้อีกอันหนึ่งมันเข้ามาจากลาดพร้าวเจ็ดเอ็ด
ผมก็มาลาดพร้าวเจ็ดเอ็ดนะนั้นไปออกเลียบด่วนเลย
เฮ้ยพี่ยังไม่เขียนเรื่องแมวกับผมด้วยเนี่ยเขียนเรื่องแมวผมกันดิ
ผมไม่นี่ไง
แมวแมวเอาผมจะอย่าหาว่าผมไม่นับถือพี่เลยฮะพี่แมวอะไรไปตายในหลอดกาแฟผมถามหน่อยแมวอะไรไปตายในหลอดกาแฟ เล่าใครใครจะเชื่อแมวตายในหลอดกาแฟพี่
มันมีมันมีแมวสองตัวนะฮะ
มาแมวสองตัว
มันมีไอ้คือผมกินผมเป็นคนกินกาแฟผมผมไม่กินกาแฟอยู่แล้วไง แต่ได้ว่า
เป็นกี่โตลงกินไม่กินเนี่ย
ไม่กินเขาไม่ให้ชิมไง
อ๋อ
ผมผมก็เฮ้ยมันมีหลอดประมาณเนี้ย
หลอด หลอดกาแฟ
ยาวยาวเนี่ย
เขามัดรวมกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ยาวยาวความยาวมัน
เอาเอายาวยาวแค่นี้อ๋อ
พี่พี่เลี้ยงแมววะ
ผมเลี้ยงแต่หมาเลี้ยงบูลด็อก พี่ชอบเลี้ยงหมาปะ
ไอหมาสีน้ำเงินน่ะเหรอ
หมาสีน้ำเงิน หมาอะไรสีน้ำเงินวะพี่
เอาพี่
บูลด็อกมันไม่ใช่ มันไม่ใช่บูสีนั่นพี่หมาหมาหมาบูลด็อกอะพี่มัน มันที่หน้าย่นๆนะพี่หน้ามันผมอะมีคนบอกเยอะมากเลยนะหมา
เอาแสดงว่าพี่เลี้ยงแต่โอ้เลี้ยงแก่แล้วเลย
ผมเลี้ยงปีกว่าพี่
เฮ้ย พี่บอกหน้าย่น
โอ๊ยกูทนไม่ไหวแล้ว
โอ้โหสบายพี่แม็กอะไม่ต้องกลัวผมว่าเป็น แล้วพี่จะดูอะไรเนี่ย
เปล่า
อ้าวแล้วให้ผมเลื่อนทำไมอะ
เฮ้ยกูทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย โอ๊ย
ปุ่มปุ่มมันอย่างเดียว
ขายอุปกรณ์คอมมาเนี่ยมีแต่ปุ่ม
รักอะไรไม่รู้แล้วบรูมิไลรักอะไรไม่รู้แล้วบรูมิไลรักอะไรไม่รู้แล้วบรูมิไลละฮะ รักอะไรไม่รู้ love ปะรูมิไลรักอะไรไม่รู้ love ปะรูมิไลรักอะไรไม่รู้ love ปะรูมิไลอืม
โอ้อีกรอบเดียวก็ได้แล้วโอ้โหเผื่อไปหน่อยดิพี่ ผมไม่ได้เอาเยอะป่ะ
ของพี่ยักษ์อันไหน
ผมไม่รู้เลยเนี่ย
หืม เฉยๆยังไม่เคยร้องเพลง รักอะไรไม่รู้เออใช่ ร้องไง
เฮ้ยกูทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
หิวว่ะ เดี๋ยวมึงไปซื้อของกินให้กูหน่อย เอาเป็น ข้าวซอยไก่ แล้วก็โอเลี้ยงถุงนึง เดี๋ยวมึงออกไปจากตึกนะพอมึงออกจากตึกเสร็จมึงเลี้ยวซ้ายพอมึงเลี้ยวซ้ายใช่ไหมมึงเห็นซอยใช่ป่ะมึงไม่ต้องเข้าซอยเลยนะไม่ต้องเข้าซอยอันนั้นอะข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าสี่สิบเจ็ด อ่าเข้าซอยอะมันสี่สิบห้า
ไม่ต้องเข้าซอย มึงจะแดกไหมเข้าซอยน่ะตกลง
กินกูกินไงกูกินข้าวซอยข้าวซอยเนี่ย มันราคาสี่สิบห้าอยู่แล้วอ่าแต่มึงไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ดอ่ะ
มึงจะแดกข้าวซอยไหมกูถามจริงมึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะ
กินกูกินกูกินอ่า
แล้วมึงบอกกูข้าวซอยไม่ต้อง
มึงไม่ต้องเข้าซอยอ่ะแต่กูอ่ะกินข้าวซอย
น่ะ เหมือนมึงเหวออ่ะ ข้าวซอยสี่สิบห้า
อ่า
เมื่อกี้มึงยังบอกกูแบบแบบว่าสี่สิบเจ็ด มึงให้ทิปให้ทิปเขาหรือว่าอะไรให้กูให้ทิปเขาสองบาท
ไม่ได้ให้ทิปไม่ได้ให้ทิปเข้าซอยกูเนี่ยสี่สิบห้า
อ่า
แต่มึงไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ด
ถ้าเข้าซอยสี่สิบห้า
อ่า
ไม่เข้าซอยสี่สิบเจ็ด
อ่า
กูเข้าซอยไม่ดีกว่าแล้วสี่สิบห้าชิบหายไม่ต้องเข้าซอยก็สี่สิบเจ็ดบาทแพงกว่ากันสองบาทมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอเลี้ยงก็ไม่ได้ด้วยตอนนี้สองบาทยังซื้อโอเลี้ยงได้ ไอ้เหี้ยแล้วใครขายว่าโอเลี้ยงสองบาท
ใช่มึงคุยกับใคร
กูหัวไหล่กู
อ๋อแล้วไปเฮีย เออไอ้ ข้าว ข้าวซอย ข้าวซอยสี่สิบห้ามันสี่สิบห้าอยู่แล้วมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่มึงเนี่ย ห้ามเข้าซอยสี่สิบเจ็ด เข้าใจไหมเข้าซอยสี่สิบเจ็ดไม่ได้
อ้าว ก็เข้าซอยสี่สิบห้า
อ่ะ
แล้วกูจะไปเข้าซอยสี่สิบเจ็ดทำไมอ่ะ เขาเออถ้าเขาลดราคามาเหลือสี่สิบสามกูโอเค ขึ้นมาสี่สิบเจ็ด ก็ให้เขาสี่สิบห้าก็จบโอเลี้ยงแก้วหนึ่งใส่ถุงมาด้วย
เดี๋ยวใส่แก้วแล้วมึงให้เขาใส่ถุงอีกทีไม่เปลืองที่หมาย
ตกลงมึงกินไหมข้าวซอย
กินกูกินกูกินกูกินเอาอย่างงี้นะเดี๋ยวอ่า ไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ดแต่เข้าซอยสี่สิบห้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไม่เข้าซอยสี่สิบเจ็ดเออมึงบอกแค่นี้กูก็จบแล้ว ไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ด
อ่า
ถ้าเข้าซอยสี่สิบห้า
เออ
กูก็ซื้อแต่โอเลี้ยงอย่างเดียวสี่สิบเจ็ดบาทมันจะไปโง่อะไรวะมึงก็สั่งให้มันรู้เรื่องดิชิบหายเอาหลอดเปล่า
เอาก็
แยกน้ำกับน้ำแข็งมาโอเลี้ยงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปไกลไอ้สัตว์
เนี่ยเวลาหิวมึงตั้งมึงต้องมีสติดิมึงสั่งมั่วมึงแล้วตังอ่ะตังมึงก็ไม่ให้กูมา มึงใช้อย่างเดียวเลยสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด เดี๋ยวกูพาไปซอยสี่แปด
ทำไมมีอะไร
ขายขนม
โอ้ยสัตว์ของหวานเหรอ
ข้าว
นี่กูต้องเดินข้ามสะพานลอยอยู่เนี่ยมันมีซอยคู่ซอยขี้นะ
มึงเข้าใต้สะพานดิสะพานสะพานลอยข้ามไปร้านเขาขายอยู่ใต้สะพานก็แปะอยู่ใต้สะพานขนมอ่ะ ข้ามขึ้นข้ามสะพานก็เหยียบขนมเขาดิ
ใช่ กูต้องเดินข้างล่างเหรอ
เออเขาเรียกไอ้ร้านนี้ร้านดังขนมแปะใต้สะพาน
ขนมแปะใต้สะพานไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
พ่อค้าก็แดกค้างคาว
อ่า แดกข้างคาว ใช่เอางี้ กูคุยกับมึงแล้วปวดหัวกูไม่แดกแล้วข้าวซงข้าวซอยนะมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูด้วยกูเปลี่ยนละ เอ้ยเดี๋ยวมึงไปซื้อให้กูแทนได้ได้ได้กูแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไอ้เหี้ยนี่รับกรรมต่อ
เดี๋ยวไปฟังมันกูแดกก๋วยเตี๋ยวเรืออ่าสดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
ถูกต้องไอ้สัตว์สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
มึงลองพูดทีละคำดิสด
สด
ชิ้น
ชิ้น
ตับ
ตับ
รวมกัน
สับชิ้นตด
เยี่ยมมากไอ้เหี้ยขี้ทั้งวันเลยไอ้สัตว์มึงจะตดเหี้ยอะไรรอบ
แบบนี้แหละ
มันขายอยู่ซอยสี่สิบสามนะ
อยู่ซอยสิบสามอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะ
อยู่ฝั่งนู้นอีกแล้วดิ
ตรงข้ามกัน
อ๋อนี่กูต้องข้ามสะพานลอย
ไม่ตรงข้ามมึงเดินอ้อมมา
กูเดินอ้อมสะพานลอยไปเลย
อ้อมไอ้ร้านไอ้ไอ้ข้าวซอยมึงอะมันอยู่ติดกัน
อ้าวไอ้เหี้ยตกลงมันอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เนี่ย
อยู่ฝั่งนี้กูย้ายซอยเองกูโทรไปหาเขตมาเมื่อกี้ กูเบื่อซอยสี่เจ็ดสี่ห้ามึงอะ
มึงคุยกับมันไปเลยสัตว์กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหายไอ้สัตว์คุยมันไปเลย
ผมเนี่ยนะน้าจำหน้าผมไว้เลยนะ
เออ
ผมเนี่ยอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด
เอ็งชื่ออะไรเนี่ย
น้าอยากรู้ใช่ไหม
เออ
น้าไปถามคนที่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็รู้จักผมร้านลูกชิ้นก็รู้จักผมร้านข้าวผัดยังรู้จักผมเลย
กูถามมึงแล้วมึงก็ชื่ออะไรทำไมกูต้องไปถามคนอื่นด้วย
แป๊บเดียว
กูจะบ้า
น้าจะเอาตะกร้ามาใส่อะไร
จะกล้าเฮียอะไร